สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง หน้าที่ของ อวัยวะภายนอกนะครับวิชา สุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับคราวที่แล้วนะครับเราเรียน เรื่องเกี่ยวกับ อวัยวะภายนอกก็คือ อวัยวะที่ เราสามารถ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับส่องกระจกเราก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับเรามาดูกันว่า หน้าที่ต่างๆเนี่ย ของอวัยวะภายนอก ทำหน้าที่อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูในรูปภาพนะครับ เล็บนะครับนักเรียนลองเอาขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับ เล็บบางคนถามว่าเล็บ เราไม่ได้เอามา ให้นักเรียนกัดหรือว่าแทะนะครับแต่หน้าที่ของเล็บเนี่ย ก็คือ ป้องกันไม่ให้ปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ นะครับหรือว่าอันตรายนักเรียนดูในรูปเห็นไหมครับ ก็คือไว้ใช้ ไม่ให้ป้องกันไม่ให้ได้รับอันตราย นะครับกับนิ้วมือของเรา นะครับเป็นส่วนที่แข็งแล้วก็อยู่ปลายสุดของ นิ้วมือเลย นะครับ ต่อมานะครับแขนและขา นะครับ แขนและขานะครับนักเรียนสังเกตดูแขนและขาของตัวเองนะครับเป็นส่วนที่ ยื่นออกมาจากลำตัว นะครับตัวของเรานะครับยื่นออกมาจากลำตัวก็คือบริเวณนี้นะครับตัวของเรานะครับมีอย่างละกี่ข้างครับ สองข้าง นะครับ แขนและขามีไว้ทำอะไรครับทำให้ร่างกายเนี่ยขยับแล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่าง สะดวก นะครับก็คือขยับ ไปยังที่ต่างๆแล้วก็ใช้ท่าต่างๆในการขยับตัว นะครับ ต่อมานะครับเป็น ลักษณะนะครับแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะในช่องปาก นะครับ ช่องปากก็คือเป็น บริเวณ หรือว่าอยู่ในแถวที่อยู่ถัดจาก ริมฝีปากนะครับบริเวณส่วนนี้ก็คือ ริมฝีปากนะครับเข้าไป นะครับมีอวัยวะ ได้แก่นะครับปาก ลิ้น ฟันแล้วก็เหงือก นะครับนักเรียนสังเกตนะครับ ปากลิ้น นะครับฟัน แล้วก็เหงือก นะครับ อวัยวะในช่องปากมีลักษณะแล้วก็หน้าที่ ดังต่อไปนี้นะครับ ปากนะครับ ลักษณะเป็นยังไง ลักษณะก็คือรูปร่างนะครับ แล้วก็ลองส่องกระจกดูนะครับ ลักษณะของปากก็คือเป็นเนื้อสีอะไรครับ สีแดง อมชมพู ใช่ไหมครับ ประกบกันนะครับ ใช้ทำอะไรครับ ใช้กินข้าวนะครับ รับประทานอาหาร แล้วก็พูดคุยนะครับในเรียนในรูปนะครับ ต่อมานะครับ ลิ้นนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่าลิ้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ ตามรูปเลยนะครับ เป็นแผ่นเนื้อหนานะครับ ที่อยู่ในปากจะมีสีอะไรครับ สีแดงอมชมพูนะครับ หน้าที่ของลิ้นก็คือ รับรสชาติอาหารนะครับ คลุกเคล้าอาหารในปากและช่วยให้ทำไมครับ เวลาเราออกเสียงเนี่ย เวลาพูดเนี่ย เราจะออกเสียงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนดูในรูปนะครับนะฮะ เห็นไหมครับเขาบอกว่าหวานจังนะครับทำให้รู้รสชาติอาหารนะครับ จะเป็นแผ่นเนื้อหนาเลยนะครับ จะอยู่ในปากของเรา แล้วก็มีสีแดงอมชมพูนะครับ รับรสชาติอาหาร แล้วก็คลุกเคล้าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งก็คือช่วยให้เราเวลาเราพูดเนี่ยออกเสียงพูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับฟันนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ฟันมีทั้งหมดสองชุดนะครับ ก็คือฟันน้ำนมนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบซี่นะครับ มีทั้งหมดยี่สิบซี่นะครับ ฟันแท้มีทั้งหมดสามสิบสองซี่นะครับ ฟันน้ำนมเนี่ยก็คือที่ส่วนใหญ่นักเรียนจะมีฟันน้ำนมก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็หลุดไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ฟันแท้จะขึ้นมาแทนที่นะครับ แต่นักเรียนต้องดูแลฟันแท้ให้ดีๆนะครับ ฟันแท้จะมีสามสิบสองซี่จำไว้นะครับ น้ำนมยี่สิบซี่ ฟันแท้ทั้งหมดสามสิบสองซี่นะครับ ฟันมีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ ฟันนะครับมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนดูในภาพนะครับ ก็กำลังรับประทานอาหารนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหงือก นะครับเรียนดูที่รูปก่อนนะครับ ที่ลูกศรนี้นะครับเหงือกก็คือ เป็นเนื้อสีชมพู นะครับห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ นะครับทำหน้าที่ยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันเนี่ยโยกไปโยกมานะครับเหงือกก็คือช่วยเกาะฟัน นะครับอ่ะวันนี้นะครับเราก็ได้ รู้จักเกี่ยวกับ เล็บนะครับแขนขา ฟัน เหงือกลิ้นนะครับ เล็บก็บริเวณนี้ใช่ไหมครับเล็บ นะครับทำให้หน้าที่ของมันก็คือป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับปลายนิ้วมือ นะครับนี่คือเล็บ นะครับแขนขานะครับ ก็คืออวัยวะภายนอกทั้งสิ้นนะครับแขน นะครับขา นะครับทำให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก นะครับ ต่อมานะครับฟัน นะครับ ทำให้เราสามารถเคี้ยวอาหารได้ นะครับแล้วก็รักษารูปโครงหน้าให้สวยงาม นะครับ ฟันน้ำนมทบทวนนะครับฟันน้ำนมมีทั้งหมด ยี่สิบซี่นะครับฟันแท้คือสามสิบสองซี่ นะครับเหงือก นะครับที่ครูพูดอยู่ตอนนี้ที่เราเห็นตอนนี้คือเหงือกใช่ไหมครับ เหงือกก็คือทำหน้าที่ยึดเกาะรากฟันไม่ให้โยกไปโยกมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ ลิ้นนั่นเอง นะครับลิ้นก็คือมีหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร นะครับ ทำให้เราพูดชัดขึ้นด้วย นะครับ คราวหน้านะครับเราจะมา บอกวิธีการดูแลรักษา นะครับอวัยวะภายนอก นะครับแต่ละรูปแบบแต่ละอย่างให้ฟังกัน นะครับวันนี้ครูก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ